สนับสนุนโดย วาย เอ็ม Surf Farm บริการฟาร์ม อาร์ ที เอ จัดรูนไต่หอ และอื่นๆอีกมากมาย ต้อง วาย เอ็ม Surf Farm เท่านั้นครับ บริการเติมเงินเกมออนไลน์ถูกปลอดภัยพร้อมเมื่อไหร่ก็แค่ทักมาที่ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม ติดต่อได้ทาง ไลน์ แอด เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะทำการมาในคอนเทนต์ของ Siegewar หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ ก็คือจะทำการเอาทีมกันบ้าน Siegewar เนี่ยมาชำแหละนะ แล้วก็มาหาวิธีการเข้าตีบ้านกันนะเพื่อนๆนะ ทีมกันบ้านที่ผมจะเอามานำเสนอในวันนี้เนี่ยเป็นทีมกันบ้านที่กำลังระบาดหนักในช่วงนี้เช่นกันนะเพื่อนๆนะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัว meta นะก็คือพัดน้ำครับผม มาพร้อมกับเงือกลมนะ ซึ่งเป็นตัว support แล้วก็ตัวลบ buff รี skill นะแล้วก็ตัวสุดท้ายผมจะเป็นไฮไลท์นะ จะเป็นตัว damage หนักของทีมกันบ้านทีมนี้นะ ก็คือเจ้าอสุราแสงครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าของจริงนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผม ในส่วนแรกนี้ผมก็จะทำการเปิด rune ทีมกันบ้านทีมนี้ให้เพื่อนได้รับชมกันนะ เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมี monster เหมือนกับทีมกันบ้านทีมนี้ แล้วก็มีความสนใจอยากทำทีมกันบ้านทีมนี้ จะได้มีแนวทาง rune นำไปใช้กันนะเพื่อนนะ ตัวแรกครับผมพัดน้ำนะ rune เซตหลักเนี่ยนิยมเป็น อี เอ็กซ์ นะครับผม ส่วนเซตรองเนี่ยแล้วแต่นะ จะเป็น Destroy ก็ได้นะ จะเป็น Will ก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนเลยนะ stat คร่าวๆของตัวอย่างนี้ก็คือเลือดบวกหลัง หมื่นสามพัน ครับผม แล้วก็มี Attack เกือบเกือบพันนึงนะ แล้วก็ speed เนี่ยบวกหลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า ที่สำคัญเลขสี่เนี่ยต้องเป็น cri damage นะ สังเกตได้ว่าตามตัวอย่างเนี่ย cri damage หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ในส่วนของ cri rate เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องทำนะ ด้วยตัว skill สองของพัดน้ำเนี่ยมันการันตี critical เสมอนะเพื่อน ตัวที่สองก็ผมเป็นตัวเงือกลมนะ ตามตัวอย่างเนี่ยใส่เป็น rune Swift แล้วก็ Will นะเพื่อนนะ เหตุผลที่ใส่ Swift เนี่ยเนื่องด้วยตัว speed ต้นของตัวเงือกลมเนี่ยสูง แล้วก็ทีมทีมนี้เนี่ยส่วนใหญ่การเข้าตีเนี่ยเขาชอบเอาเอา monster มาสาดเรานะ ถ้าเราใส่ rune เงือกลมให้มันเร็วๆก็สามารถไปขัดตัวเร่งหรือว่าขัดตัวสาดฝั่งตรงข้ามได้นะเพื่อนนะ stat ก็เลือดบวกหลัง สองหมื่น ครับผม เน้น speed นะ speed บวกหลัง สองร้อย up up นะเพื่อน แล้วก็ที่สำคัญควรจะมีแม่นยำด้วยนะ ตามตัวอย่างเนี่ยแม่นยำแปดสิบเก้าครับผม แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ rune เซตหลักแน่นอนครับผมต้องเป็น อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะ ส่วน rune เซตรองเนี่ยอาจจะเป็น Destroy ก็ได้ Neme หรือว่า Will ก็ได้นะเพื่อนนะ ตัวนี้เนี่ยเน้นหนักไปทาง Attack นะ Attack ต้องเยอะๆนะเพื่อนนะ cri rate ก็ควรจะเยอะด้วยนะเพื่อนนะ เหตุผลที่เราต้องทำ Attack ตัวนี้เยอะๆนะเรามาดูกันนะครับ เนื่องด้วยตัว skill หนึ่งของตัวอสุราแสงเนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูสามครั้งนะ แล้วก็มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เอฟเฟกต์ตาประทับไว้สอง turn นอกจากนี้หากพลังโจมตีของเราเนี่ยสูงกว่าเป้าหมายจะทำการโจมตีแถมอีกหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ตัว skill สองของตัวอสุราแสงครับผมจะทำการโจมตีศัตรูสามครั้งนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราตีติด critical จะทำการเพิ่มเกจการโจมตีของเจ้าตัวอสุราแสงเองด้วยครั้งละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จำนวนการโจมตีจะเพิ่มสูงสุดหกครั้งนะ ถ้าเกิดพลังโจมตีเราเยอะนะเพื่อนนะ มันขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะ แล้วก็ตัว passive ของอสุราแสงก็มีความน่ากลัวไม่แพ้กันนะ ถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูครบเจ็ดครั้งเนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูแบบหมู่หนึ่งครั้ง แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ด้วยนะเพื่อนนะ ถือว่าเป็นตัวที่ทั้ง damage หนักแล้วก็ ซี ซี ครบเครื่องในตัวเดียวเลยครับเพื่อนๆ ในส่วนถัดไปนะครับ ผมก็จะทำการเปิด replay ตัวอย่างของ Perfect เอ ไอ ทีมกันบ้านทีมนี้นะ เรามาดูกันซิว่าน่ากลัวอย่างไรครับผม เปิดมาครับผมเงือก skill สาม re skill ไปที่ Lulu นะ ก็ใส่เกราะแตกครับผม พัดน้ำก็เข้า skill สองนะ อสุราแสงครับผม ต่อยรัวๆ skill สอง โอ้โห หายไปเลยเพื่อน โอเค เรามาดูซ้ำอีกรอบนะเพื่อนนะ โรบับเกราะแตก re skill skill สองทำ damage แล้วก็อสุราแสง ต่อย skill สองครับผม ต่อยรัวๆ โอ้โห หกครั้งนะเพื่อนนะ <laughs> แล้วก็มาถึงทีมบุกทีมแรกที่ผมจะมานำเสนอนะเพื่อนๆนะ ประกอบไปด้วยพิณลมครับผมแมวมืดแล้วก็ฮาร์กไฟนะ ส่วนของ rune พิณลมนะ แนะนำให้ใส่เป็น อี เอ็กซ์ ครับผม อี เอ็กซ์ View นะ แล้วก็ทำเป็นแบบอึดๆนะเพื่อนนะ speed ยิ่งเร็วได้ยิ่งดีนะ ที่สำคัญควรจะมีต้านทานด้วยนะเพื่อนๆนะอืมตัวนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากครับผม ทางด้านของ Artifact ซ้ายมือเนี่ยผมใส่ลด damage จากธาตุแสงนะเพื่อนนะ ตัวต่อไปเป็นตัวพระเอกของทีมบุกทีมนี้นะ ก็คือแมวมืดครับผม ตัวนี้เนี่ยใส่ rune เซตหลักเป็นดูดเลือดนะ เซตรองควรจะเป็น Destroy นะเพื่อนนะ ส่วน stat เนี่ยควรเน้นหนักไปทาง Attack เยอะๆนะ speed ไม่สำคัญนะ crit rate เนี่ยควรจะเยอะๆนะ หนึ่งร้อยได้ยิ่งหนึ่งร้อยได้ยิ่งดีเลยนะเพื่อนๆ ส่วนแม่นยำเนี่ยควรจะมีสักนิดนะ เผื่อให้มันลดเกรดหรือว่า stun ได้นะเพื่อน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะก็เป็นตัว support เช่นเคยนะเพื่อน เป็นตัวฮาร์กไฟนะ ใส่เป็น rune อี เอ็กซ์ Destroy ครับผม เลือดบวกหลังควรเยอะๆนะ ผมทำได้ สองหมื่นเก้าพัน ครับผม speed บวกหลัง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะ ที่สำคัญควรจะมีต้านทานด้วยนะเพื่อนนะ ตัวนี้เนี่ยห้ามตายนะ คือมันต้องเป็นตัวล้างแล้วก็ตัวฮิวให้กับตัวแมวอะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับผม ส่วน artifact ซ้ายมือของตัวฮาร์กเนี่ยผมใส่เป็นลด damage จากธาตุน้ำนะเพื่อนนะอืมแล้วส่วน artifact ขวามือผมใส่ heal skill สามครับผม ในส่วนต่อไปผมจะทำการเล่นทีมบุกทีมนี้ให้เพื่อนดูนะ จะเรียกว่าเล่นก็ไม่ได้สิว่าทีมบุกทีมนี้เนี่ยเราอาศัยการโต้กลับของแมวมืดนะ ผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้แล้วกันนะ เป้าแรกที่เราควรเก็บก็คือเงือกลมนะเพื่อนนะ เพราะว่าตัวเงือกลมเนี่ยถ้าเกิดมันใช้ skill สามถูกจังหวะเนี่ยมันอาจจะฆ่าแมวมืดเราได้นะเพื่อนนะอืมเราต้องเก็บเงือกลมเป็นอันดับแรกครับผม ส่วนตัวอสุราแสงเราไม่ต้องไปตีมาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวเร่งเกจให้แมวมืดเราเองเพื่อนๆ เพราะว่ามันตีคีใส่เราแล้วก็ passive แมวมืดจะทำงานจะเร่งเกจแล้วก็โต้กลับประมาณนี้นะเพื่อนอืมอันดับแรกก็ผมเล่นตามเกมนะ แล้วก็เก็บเงือกลมให้ได้นะ ประมาณนี้แหละครับผมอ่ะเพื่อนก็ดูตามเกมไปเลย เนี่ยครับพอเก็บเงือกลมได้ก็สบายนะเพื่อนนะอืมแล้วก็ฆ่าพัดน้ำเป็นลำดับต่อไปครับผม ในส่วนต่อไปจะเป็นทีมบุกทีมที่สองนะครับ ซึ่งทีมบุกทีมที่สองเนี่ยประกอบไปด้วยวูฟมืดครับผม ฟักทองลม แล้วก็ฮาร์กไฟนะ ตัวแรกนะครับผมวูฟมืด วูฟมืดเนี่ยใส่ rune เป็นวิวชุดหนึ่งนะครับ ชิลชุดหนึ่งแล้วก็โต้กลับชุดหนึ่งนะ ทำอึดๆครับผม แล้วก็ต้านทานหนึ่งร้อยนะ แล้วก็ติดแม่นสักนิดนะ ตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่เป็นตัวแท้งอสุราแสงแล้วก็คอยเปิดเกาะนะครับผม ตัวที่สองครับผมเป็นตัวฟักทองลมนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำเป็นฟักทองลม damage นะเพื่อนนะ ใส่เป็น อี เอ็กซ์ Destroy นะเพื่อน เลือดบวกหลังสักหมื่นหนึ่งนะ Attack บวกหลังเยอะๆเลยครับผม speed สักหนึ่งร้อยขึ้นไปนะ cri rate ประมาณหกสิบกว่า แล้วก็ cri damage หนึ่งร้อยสี่สิบกว่านะเพื่อนนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมเป็นฮาร์กไฟนะ ก็เป็นฮาร์กไฟตัวตะกี้ครับผม อี เอ็กซ์ Nemesis นะ เลือดเยอะๆครับผม speed ไวๆนะ แล้วก็ที่สำคัญให้มีต้านทานด้วยนะครับผม แล้วก็มาถึงในส่วนของวิธีการเล่นทีมบุกทีมนี้นะ ต่างจากทีมตะกี้นะเพื่อน ทีมบุกทีมนี้เนี่ยเราต้องฆ่าอสุราแสงก่อนนะ นี่อสุราแสงเนี่ยจะต่อยแต่วูฟนะ เนี่ยวูฟโชคดีครับผม วูฟโต้กลับไปเปิดเกาะนะ จังหวะนี้เนี่ยเราต้องเอา damage เข้าใส่อสุราแสงนะเพื่อน เนี่ยครับผม มี มีจังหวะก็ตีอสุราแสงไปนะ แล้วก็ฟักทอง damage ตีไปปุ๊บ เห็นไหม ตายเลยนะเพื่อน อสุราแสงส่วนใหญ่มันจะบางนะเพื่อนนะ อืม ถ้าเรามีจังหวะเปิดเกาะแล้วก็เอาฟักทองลม damage เข้าไปเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นแบบถึงตายได้เลยนะเพื่อน เป้าต่อไปที่เราจะเก็บเนี่ยก็ต้องเป็นพัดน้ำนะเพื่อนนะ เพราะเป็นตัว damage นะ อืม นี่ครับผมเห็นไหม บางหมดเลยนะ ทีมนี้ก็ค่อนข้างจะ easy เหมือนกันนะ ถ้าเกิดดวงเราไม่ซวยนะ สมมุติเงือกไปเกาะแตก แล้วก็อสุรา X แปลกๆเนี่ย ทีมนี้ก็อาจจะแตกได้นะเพื่อนนะ เป็นยังไงกันบ้างอะครับเพื่อนๆสำหรับทีมกันบ้านพัดน้ำเงือกลม แล้วก็อสุราแสงนะเพื่อนนะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไอเดียทีมบุกบ้านทีมนี้เนี่ยไปสองทีมนะเพื่อนนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีทีมบุกบ้านนอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะ เพื่อเป็นการบอกต่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับรู้และได้นำไปใช้นะเพื่อนนะ ทั้งสองทีมที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยเป็นเพียงไอเดียนะเพื่อนนะ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดเพิ่มเติมได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะ สวัสดีครับผม